การใช้สิทธิวีโต้แน่นอนที่สุดเท่ากับเป็นการไปปลุกบรรดาแพทย์ผลลัพธ์เนี่ยนะครับก็เหมือนว่าลากไปกระทืบซ้ำถ้าเราฟังคุณหมอประสิทธิ์ได้พูดวันนี้ได้มีกระบวนการพยายามที่ต้องการเปลี่ยนแปลงผลให้เป็นอย่างอื่นในส่วนของโรงพยาบาลตำรวจตั้งคณะกรรมการสอบวินัยในส่วนคดีอาญาปปช.ก็ทำหน้าที่ตามมาตราหนึ่งห้าเจ็ดเรื่องยาวนอกจากอาจจะถูกออกจากราชการแล้วยังจะต้องติดคุกอีกต่างหาก ความเป็นจริงนั้นเนี่ยนะครับ เราเองก็ได้เห็นว่าการทำหน้าที่ของแพทยสภา ในวันนี้ก็ได้ทำหน้าที่ อย่างที่ประชาชนเขา มอบความหวัง ด้วยความไว้วางใจ ในการทำในสิ่งที่ถูกต้อง เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับคณะแพทย์ต่างๆก็เคยได้ออกแถลงการ ต่อต้านเรื่องบ่อนคาสิโน จนกระทั่งวันหนึ่งก็เป็นเรื่อง กรณีของการทำหน้าที่ของแพทย์ ที่เกี่ยวเนื่องกับกรณีชั้น สิบสี่ ของโรงพยาบาลตำรวจ
ครับ
รวมกระทั่งขั้นตอนที่ทางราชทัณฑ์ สาระสำคัญหลักก็คือว่า ในการทำหน้าที่ของแพทย์ มันก็จะไปสอดคล้อง นะครับกับในเรื่องที่คนสงสัย เรื่องการป่วยหรือไม่ป่วย หรือว่าเนี่ยนะครับการใช้อำนาจ ชอบหรือไม่ชอบตามกฎหมาย กรณีคุณทักษิณไม่ได้ถูกคุมขังในเรือนจำแม้แต่เพียงวันเดียว ความเป็นจริงนั้นเนี่ยนะครับที่แพทยสภามีมติเมื่อวันที่แปดพฤษภา เมื่อเดือนที่แล้วเนี่ย รัฐมนตรีเนี่ยนะครับผมพยายามอธิบายด้วยความเข้าใจ เพราะว่า ผมก็เคยเห็นการเมืองอยู่ในซีกนั้นกันมาก่อน ผมก็รู้ว่าเนี่ยนะครับ แม้ว่าเขา นั่งบวกลบคูณหารอย่างไรก็ตาม ผลลัพธ์เนี่ยนะครับก็เหมือนว่าลากไปกระทืบซ้ำกับผลดังกล่าว
ครับ
เพราะการใช้สิทธิวีโต้นั้น แน่นอนที่สุด ผมก็เชื่อว่าตัวรัฐมนตรีนั้น ในใจจะคิดอย่างไรไม่ทราบแต่เขาต้องแสดงออกกันแบบนี้แหละ นะครับเพราะว่า มันก็เกี่ยวข้อง กับเรื่องตำแหน่งแห่งหน ในส่วนนะครับการเมือง
ครับ
ที่เขาสังกัดพรรคนั้นอยู่ การใช้สิทธิวีโต้แน่นอนที่สุดเท่ากับเป็นการไปปลุกบรรดาแพทยสภาและแพทย์ที่ไม่ได้เป็น กรรมการแพทยสภา ได้ทวงเรื่องศักดิ์ศรีความถูกต้อง ในเรื่องการทำหน้าที่ การช่วยเหลือผู้กระทำความผิดไม่ได้รับโทษทางอาญา และเนี่ยนะครับวันหนึ่งเมื่อมาอยู่ในมือของแพทย์ ในการตรวจสอบแพทย์ ด้วยกันเองนั้น นะครับถ้าเราฟัง คุณหมอประสิทธิ์ได้พูดวันนี้ได้มีกระบวนการพยายาม ที่ต้องการเปลี่ยนแปลงผลให้เป็นอย่างอื่น แต่ว่าวันนี้เนี่ยนะครับเกือบเป็นเอกภาพก็ว่าได้ เข้าประชุมทั้งหมดหกสิบแปดคนเนี่ย นะครับข่าวแว่วเนี่ยนะครับข้อเท็จจริงก็เขาก็ไม่แถลงออกมาแล้ว ว่านะครับก็โหวตไล่เรียงทีละคนนะครับในการใช้สิทธิวีโต้กันมานะครับมติแรกนี่นะครับก็ หกสิบเจ็ดในหกสิบแปดยืน
ครับ
อีกนะครับสอง สามก็หกสิบห้าจากหกสิบแปดยืน แม้ว่านี่นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขในฐานะ นายกสภาพิเศษซึ่งก็น่าเห็นใจอีกนะ
อืม
นะครับขอเข้าไป ร่วมประชุมด้วย ประธานแพทยนายกแพทยสภาก็ให้เวลาเพียงแค่สิบห้านาที และห้ามให้คนอื่นเข้าด้วย
ครับ
ปกติเวลารัฐมนตรีไปนะครับไม่ว่าผู้ช่วยรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมายนู่นนี่นั่น ก็ต้องไปเป็นเครื่องเคียง แต่ว่ากรณีนี้เนี่ยแพทยสภาให้เข้าไปคนเดียว แล้วให้เวลาเพียงแค่สิบห้านาที เพราะก็เป็นที่ทราบกันว่า คณะกรรมการแพทยสภาเนี่ยมาจากสองส่วน ส่วนหนึ่งก็คือมาจากการเลือกตั้ง ส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับก็เป็นไปโดยตำแหน่ง และก็ยังรับราชการอยู่ในสถานะปัจจุบัน แต่ว่านี่นะครับในครึ่งหนึ่งเนี่ยนะครับที่โดยตำแหน่งนั้นเนี่ย ก็ส่วนใหญ่ระดับคณบดีแพทยศาสตร์แทบทุกมหาลัย ซึ่งวันนี้ได้ชี้ได้ชัดว่า เขาได้ทำหน้าที่โดยไม่ได้หวั่นเกรง อิทธิพลอำนาจผลประโยชน์อื่นใด คือเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับผมก็ไปทบทวน ความจำ กับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ได้อธิบายเนี่ยนะครับตอนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เนี่ย ตอนชนวนพรบสุดซอยนั้น กระทรวงสาธารณสุขเป็นกระทรวงแรก ที่ประกาศเนี่ยนะครับเป็นเอกราชจากรัฐบาลของคุณยิ่งลักษณ์ เพราะไม่เห็นด้วยกับการนิรโทษกรรมสุดซอย และเนี่ยนะครับมันไม่ใช่เฉพาะสาธารณสุขเพียงแค่กระทรวงเดียวก็ลามไปทุกกระทรวง ท้ายที่สุดสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็เป็นหน่วยงานสุดท้าย คือเนี่ยนะครับการพยายามที่จะมาอธิบายว่าเขาเคยแสดงออกจุดยืนทางการเมืองอย่างไรเนี่ย แต่ไม่ได้คิดว่าไอ้ที่เขาออกมาต่อต้านขนาดนั้นในเรื่องอะไร มันก็ตรงกับใจคนกันทั้งบ้านทั้งเมืองผมเองก็อยู่ด้วยกันตรงนั้นผมก็ยังไม่เห็นด้วยเรื่องสุดซอยเลย แล้วก็ได้แสดงความคิดเห็นอย่างชัดเจน เหมือนกับเขาแสดงความไม่เห็นด้วยกรณีเรื่องบ่อนคาสิโน
ครับ
ไม่ได้หมายความว่าการไม่เห็นด้วยมันคือความอคตินะ มันต้องไปดูว่าเรื่องที่เขาไม่เห็นด้วยมันคือเรื่องอะไร แล้วในกรณีนี้เนี่ยนะครับ ถามคนที่กินข้าวเนี่ยทั้งบ้านทั้งเมือง ก็สงสัยกันทั้งทั้งปวง ก่อนเดินทางมายังประเทศไทยก่อนยี่สิบสองสิงหาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็แข็งแรงอย่างดีมาถึงประเทศไทยก็ยังแข็งแรงอยู่ เพียงแต่ว่า หลังจากนั้นเนี่ยนะครับตอนดึก คาบเกี่ยวระหว่างวันที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสามสิงหาคมปีหกหก ก็ป่วยยาวนานถึงหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดวัน และในระหว่างนั้นก็เต็มไปด้วยข้อสงสัย กล้องก็เสียฉับพลันไม่คิดจะซ่อม ในโรงพยาบาลตำรวจช่วงแรกก็ทำท่าจะคึกคักหน่อยหลังจากนั้นคนเยี่ยมก็แทบไม่เห็น และจนกระทั่งความปรากฏว่าคุณเสรีพิสุทธิ์ถูกนัดหมายไปพบ ความจริงสุรเชษฐ์หักพานก็เช่นเช่นเดียวกัน ต่างก็ให้การตรงกันว่า ไม่นะครับไม่เห็นว่าคุณทักษิณจะป่วยอะไร นะครับที่ถึงขั้น จะต้องมาอยู่ห้อง วี ไอ พี โรงพยาบาลตำรวจ และระหว่างนี้นะครับเส้นทางที่เดินจากจุดนัดพบเนี่ย จนกระทั่งไปถึงคุณทักษิณนะ ไม่เจอทั้งแพทย์พยาบาลและเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ ที่ต้องเฝ้าคุณทักษิณเนี่ยนะครับ กรณีที่เป็นนักโทษมารักษาตัวนอกเรือนจำนั้น จะต้องมีผู้คุมถึงสี่คน ทำสองผลัด และต้องถ่ายรูปรายงานทุกสองชั่วโมง ก็ไม่ปรากฏพบ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับทุกอย่างมันผิดปกติหมด คำว่าญาตินานๆมาเยี่ยมครั้ง จนกระทั่งเนี่ยครับที่ชาญชัยอิสระเสนารักษ์เนี่ย เอาบินของโรงพยาบาลตำรวจยี่สิบหกใบเพราะต้องจ่าย นะครับทุกสัปดาห์ ก็มีเพียงแค่สามค่าใหญ่ๆค่าห้องค่าอาหารค่ากายภาพบำบัด ค่ายาเนี่ยเป็นเศษเสี้ยว ถามว่าคนทั้งบ้านทั้งเมืองเขาก็สงสัย หลังจากคุณทักษิณเนี่ยนะครับหลังจากในระหว่างนั้นเนี่ย ครอบครัว ก็ไปใช้ชีวิตปกติถ้าพ่อป่วยหนักลูกไปเที่ยวไม่ได้หรอก
อืม
นะครับหรือไปทำกิจกรรมอย่างอื่นไม่ได้
ครับ
ทุกอย่างเต็มไปด้วยข้อสงสัยหมด ตอนได้รับการพักโทษกรณีพิเศษ ต้องเป็นบุคคลที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ กึ่งทุพพลภาพ นะครับ อาบน้ำเองไม่ได้ควบคุมระบบขับถ่ายเองไม่ได้กินข้าวเองไม่ได้ลุกขึ้นจากเตียงมามานั่งก็ไม่ได้
ครับ
คุณแม่เป็นบุคคลที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ก็หลังจากนั้นก็แข็งแรงตีกอล์ฟ ร้องเพลงกินไวน์เดินสายปราศัย
อืม ครับ
ไม่เหมือนกับบุคคล ทุพพลภาพ เห็นไหมมันเรียงตั้งแต่พฤติกรรม และที่สำคัญที่สุดไม่เป็นไปตามคำมั่นสัญญา ที่ประกาศว่าจะขออนุญาตกลับมาเลี้ยงหลานผมแก่แล้วขออนุญาตนะครับ วันนี้ถ้าเป็นไปตามคำมั่นสัญญาเนี่ย เรื่องราวก็ไม่เกิด
ครับ
แล้วเนี่ยนะครับ แล้วถ้าติดคุกก็เขาก็เตรียมสถานที่ให้เป็นอย่างดี
อืม
ป่วยก็ไปโรงพยาบาลหายป่วยก็กลับคุก คนไทยมันนิสัยให้อภัยกันอยู่แล้วเนี่ย แต่ได้โอกาสเนี่ยนะครับแต่ไม่ได้ใช้โอกาสอันนั้น
ครับ
ก็ไปทำในสิ่งเดิมๆที่เคยกระทำเสนอเนี่ยนะครับนำหน้าตั้งแต่เรื่องบ่อนคาสิโนแหล่งพลังงานไทยกัมพูชาห้าสิบ ห้าสิบ ไม่สนใจเรื่องดินแดน แล้วก็ไปเนี่ยนะครับ นำหน้ารัฐบาลทุกครั้ง จะเอาใครอยู่จะเอาใครไป ในการจัดตั้งรัฐบาล ทุกคนเนี่ยนะครับก็อยู่ในสภาพ ว่าประเทศนี้มันเกิดอะไรขึ้น วันนี้เนี่ยนะครับแพทยสภา ก็ทำความจริงให้ปรากฏแล้ว นะครับยืนยันมติเดิม นะครับด้วยเสียงเกือบเป็นเอกฉันท์ ทีนี้เนี่ยครับหลังจากนี้ถามว่าคืออะไร ในส่วนของแพทย์นั้นเนี่ยนะครับแน่นอนที่สุด ในส่วนของโรงพยาบาลตำรวจในกรณีการพักใช้ใบอนุญาต กองงานวินัยก็ต้องตั้งตั้งแท่นเนี่ยนะครับ ให้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติตั้งคณะกรรมการสอบวินัย โทษตั้งแต่ตักเตือนไล่ออกปลดออกไล่ออก ในส่วนคดีอาญาปปช.ก็ทำหน้าที่ตามมาตราหนึ่งห้าเจ็ด เรื่องยาว นะครับ นอกจากอาจจะถูกออกจากราชการแล้ว ยังจะต้องติดคุกอีกต่างหาก
ครับ
มันไม่ใช่เพียงแค่พักใบอนุญาต สามเดือนหกเดือนแต่ผลลัพธ์เนี่ยนะครับ
อืม
คุณต้องสิ้นสภาพการเป็นข้าราชการ ถ้าเนี่ยครับมีมติในกรณีอย่างนี้ วันนี้สังคมคนไทยก็ได้ยกย่องแพทยสภาไปแล้ว
อืม
อย่างน้อยที่สุดนะครับ คนก็เห็นแล้วว่าอย่าง คำว่าแสงสว่างปลายอุโมงค์ นะครับถูกเป็นถูกผิดเป็นผิดดำเป็นดำขาวเป็นขาวนั้น แพทยสภาได้แสดงให้เห็นในการรักษามาตรฐานจริยธรรม ในเรื่องการทำให้สิ่งถูกต้องของบ้านเมือง เพราะกระดุมเม็ดแรกของแพทยสภานั้นมันจะไปหยุดยั้งความเลวร้ายของบ้านเมืองในอนาคตอีกมากมาย นะครับเพราะฉะนั้นองค์กรที่มีหน้าที่ ก็นะครับก็ยึดแนวทาง ของแพทยสภาเป็นหลักเพราะนั่นเนี่ยนะครับจะพาให้ประเทศเราได้พ้นจากพงพงหนามวิกฤตที่เลวร้ายนี้กันได้ผมเชื่อว่าเนี่ยครับถ้าทุกอย่างทุกองค์กรทำหน้าที่เนี่ย เราจะไม่สุ่มเสี่ยงเรื่องดินแดนบ้านเมืองก็จะปลอดคาสิโนเรื่องระบบการเงินเงินตราเราจะไม่มีปัญหาหรือแม้แต่กระทั่งเนี่ยนะครับเรื่องการ ขายแผ่นดินเก้าสิบเก้าปีนั้นก็ไม่ควรจะเกิดขึ้นหลากหลายเรื่องราว นะครับจุดสตาร์ทตั้งต้นจากแพทยสภาองค์กรอื่นๆนะครับเราก็วาดหวังว่า ได้ทำหน้าที่ในการรับใช้ สถาบันหลักทั้งสามและชาติและประชาชนอย่างครบถ้วนนะครับเราก็จะได้หลุดพ้นภายใต้สถานการณ์นี้ และก็มาร่วมคิดร่วมทำในการกอบกู้สภาพเศรษฐกิจของบ้านเมืองความมั่นคงของชาตินะครับและ และเนี่ยนะครับ เรื่องราวต่างๆเนี่ยนะครับที่มันเป็นวิกฤตของบ้านเมืองนี้ให้ผ่านพ้น ผมเชื่อว่าเนี่ยนะครับ หลังจากนี้ไปเมื่อทุกฝ่ายต่างทำหน้าที่ บ้านเมืองก็จะได้นับหนึ่งกันใหม่ได้นะครับนั่นก็เป็นปลายทาง